สวัสดีค่ะท่านผู้ฟังที่เคารพรักทุกท่านคะยินดีต้อนรับท่านผู้ฟังเข้าสู่ในช่วงเวลาของรายการร่วมสร้างประเทศไทยนะคะพบกันวันพฤหัสบดีค่ะตั้งแต่เวลา 9:30 น.จนถึง 10 น.นะคะทางสวท.เบตง FM 93 MHz ค่ะพบกับน้ำหวานเบญจมาพรเบญจมาคนเดิมนะคะวันนี้เสียงอาจจะอู้อี้อู้อี้นะคะเพราะเสียงเปลี่ยนไปนะคะก็ ไม่สบายต้อนรับตรุษจีนกันเลยทีเดียวนะคะท่านผู้ฟังเป็นอย่างไรกันบ้างอยากจะฝากในเรื่องของความ สุขภาพดีนะคะเพราะว่าถ้าเราป่วยเนี่ยมันก็จะแย่กันไปหมดเลยในช่วงนี้ในส่วนของโควิด -19 ก็ยังคงเรียกว่าทรงๆนะคะไม่มากแล้วก็ไม่น้อยนะคะใดๆก็แล้วแต่เนี่ยอย่าลืมที่จะรักษาสุขภาพแล้วก็ทำให้ตัวเองแข็งแรงอยู่เสมอเพราะว่าแค่เป็นหวัดเนี่ยน้ำมันก็รู้สึกว่าคนข้างๆก็รู้สึกไม่ค่อยจะปลอดภัยแล้วนะคะ ในเรื่องของรายการร่วมสร้างประเทศไทยนะคะรายการที่นำเสนอนโยบายของทางภาครัฐนะคะที่เป็นประโยชน์มาพูดคุยกับท่านผู้ฟังนะคะแล้วก็เรามาพบกันนะทุกวันพฤหัสบดีค่ะและแน่นอนค่ะวันนี้นะคะเป็นเรื่องที่เรียกว่าน่าสนใจมากๆเลยนะคะหลายท่านที่ผ่านไปผ่านมาในช่วงของเทศกาลตรุษจีนซึ่งเป็นวันหยุดของชาวไทยเชื้อสายจีนพี่น้องในอำเภอเบตงรวมไปถึง ต่างจังหวัดกันเรียกว่า มาท่องเที่ยวในเมืองเบตงอย่างคึกคักเลยทีเดียวนะคะและถ้าหากถามว่าเอ๊ะทำไมคนถึงเลือกที่จะมาเมืองเบตงค่อนข้างจะมากในปีนี้น้ำหวานคิดว่าในเรื่องความปลอดภัยก็ถือว่าเป็นสิ่งสำคัญมากๆเลยนะคะถึงแม้ว่าจะเกิดเหตุการณ์บ้างนะคะแต่ว่าเบตงเนี่ยก็ยังคงมีนักท่องเที่ยวอย่างล้นหลามแล้วก็มากมายเลยทีเดียวนะคะในเรื่องความปลอดภัยน้ำหวานคิดว่าสำคัญเป็นอย่างยิ่งแล้ววันนี้เราจะมาพูดคุยถึงเรื่องของความปลอดภัยกันนะคะแน่นอนค่ะวันนี้ค่ะน้ำหวานได้รับเกียรตินะคะจากพันตำรวจโททศพลพลอยงามนะคะท่านรองผู้กำกับปสภ.เบตงนะคะสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
ค่ะขออนุญาตเรียกรองทศนะคะ วันนี้นะคะรองทศได้รับนะคะ หน้าที่นะคะในเรื่องของการดูแลโครงการที่เป็นโครงการที่น่าสนใจซึ่งน้ำหวานก็ได้ทราบมาแล้วบ้างนะคะในเรื่องของ Smart Safety Zone 4.0 คนในเบตงของเรานะคะก็จะเห็นป้ายนะคะ ป้ายไวนิลนะคะจะเป็นป้ายที่ติดตามแหล่งต่างๆที่สำคัญสำคัญของเมืองเบตงของเราหลายคนก็อาจจะสงสัยว่าเอ๊ะ Smart Safety Zone 4.0 คืออะไรมันเป็นอย่างไรเพื่ออะไรนะคะมีที่มาที่ไปอย่างไรและมีจุดประสงค์อย่างไรนะคะน้ำหวานเรียกว่าวันนี้เนี่ยรองทศน่าจะเป็นผู้ที่ให้คำตอบกับพ่อแม่พี่น้องได้อย่างดีค่ะค่ะ คือโครงการนี้มีที่มาที่ไปยังไงคะรองทศ
ครับสำหรับที่มาของโครงการนี้นะครับมันเริ่มมาจากรัฐบาลเนี่ยมีวิสัยทัศน์เรื่องการพัฒนาประเทศนะครับตามระบบ
ค่ะ
และ <coughs> ให้ประเทศไทยเนี่ยมีความมั่นคงมั่นคงยั่งยืนเป็นประเทศที่พัฒนาแล้วนะครับ
ค่ะ
ด้วยการพัฒนาตามหลักการของเศรษฐกิจพอเพียง
ค่ะ
แล้วก็เรามีโมเดลที่จะนำนวัตกรรมเนี่ยเข้ามาสู่ในเมืองนะครับ
อืม
ระบบทุกอย่างเนี่ยเราจะพัฒนาเมืองในรูปแบบที่จะให้เป็นเมืองดิจิตอลนะครับ
อืม
แล้วก็การป้องกันอาชญากรรมเนี่ยโดยแต่ละเมืองเราต้องยอมรับกันว่าสภาพเมืองสภาพ
อืม
วัฒนธรรมของแต่ละเมืองเนี่ย
ต่างกัน
มันไม่เหมือนกัน
อืม
นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยการออกแบบ กับการป้องกันอาชญากรรมเนี่ยของแต่ละพื้นที่เนี่ยไม่เหมือนกัน
ค่ะ
นะครับยกตัวอย่างเบตงเนี่ยเบตงคือเมืองเศรษฐกิจมีนักท่องเที่ยวนะครับ
อืม อืม
มีร้านค้าที่จะให้บริการกับนักท่องเที่ยว
อืม
รูปแบบของอาชญากรรมที่จะเกิดขึ้นมันก็เปลี่ยนไปนะครับ
อืม
ตอนนี้ ที่มาที่ไปในส่วนของสำนักงานตำรวจแห่งชาติเนี่ยนะครับก็คือท่านผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาตินะครับ พลตำรวจเอกสุวัฒน์แจ้งยอดสุขนะครับเมื่อครั้งรับตำแหน่งเนี่ยได้ให้นโยบายไว้ว่ามีสักซอยไหมในประเทศไทยนะครับที่มีผู้หญิงตัวคนเดียวเนี่ยเดินในเวลากลางคืนแล้วไม่รู้สึกหวาดกลัวนะครับ
อืม
จากตรงนี้เนี่ยก็เป็นสิ่งที่เราต้องมาทำต่อนะครับ
อืม
แล้วก็ วัตถุประสงค์
ค่ะ
นะครับวัตถุประสงค์ของโครงการ Smart Safety Zone 4.0 เนี่ยนะครับก็คือการยกระดับการป้องกันอาชญากรรมในพื้นที่นะครับ โดยการผสมผสานแนวคิดเรื่องการป้องกันอาชญากรรมนะครับอาชญาวิทยาแนวคิดเรื่องเมืองอัจฉริยะมาประยุกต์กันนะครับ วัตถุประสงค์ข้อต่อไปคือยกระดับการทำงานของตำรวจเนี่ยให้เป็นระบบ
อืม
ดิจิตอลนะครับ
อืม
วัตถุประสงค์ข้อสุดท้ายเนี่ยคือการบูรณาการทั้งภาครัฐภาคเอกชนภาคธุรกิจนะครับสื่อมวลชนทุกอย่างเนี่ย
อืม
มาบูรณาการกันในการป้องกันเหตุนะครับเราอย่าลืมเหตุอาชญากรรมเนี่ยเวลาเกิดขึ้นเนี่ย
อืม
ความเสียหายเนี่ยมันไม่ได้เกิดขึ้นกับทางฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งนะครับยกตัวอย่างเช่นมีการ
อืม
ทำร้ายร่างกายกันที่หน้าร้านอาหารร้านหนึ่งเนี่ย
อืม
ร้านนั้นไม่ใช่ร้านเดียวที่ได้รับผลกระทบนะครับซอยนั้นนักท่องเที่ยวอาจจะไม่ไปเลย
อืม ไม่ไปเลยอืม
ซอยนี้มีปัญหานะครับ
อืมอืม
ทุกหน่วยจึงต้องร่วมกัน
อืม
นะครับ
ค่ะถือว่าเป็นสิ่งที่น่าสนใจนะคะสำหรับยุคปัจจุบันเมื่อสักครู่หนึ่งน่าสนใจมากเลยค่ะหลองโทษที่พูดว่าท่านผู้บัญชาการเนาะบอกว่ามีซอยไหนที่
ครับ
ผู้หญิงกล้าเดินไปไหมในฐานะที่หมายเป็นผู้หญิงเนี่ยบางทีเนาะไม่ว่าจะเป็นที่ไหนยังไม่มีที่ไหนที่ทำให้เรารู้สึกว่าเราปลอดภัยแล้วก็อุ่นใจเลยด้วยความเป็นผู้หญิง
ใช่ครับ ครับ
ถูกไหมคะแล้วก็โครงการนี้เนี่ยสร้างขึ้นมาเพื่อที่จะสร้างความปลอดภัยที่ไม่ใช่แค่เพียงผู้หญิงเท่านั้น
ใช่ครับ
นะคะแต่อาจจะเน้นย้ำในเรื่องของความปลอดภัยในผู้หญิง
ครับ
นะคะเพราะทุกวันนี้คือน่ากลัวมากจริงๆ
ครับ
นะคะก็หลักๆเลยพอเป็น Smart Safety Zone 4.0 คำว่า 4.0 แน่นอนว่ามันต้องนำในเรื่องของนวัตกรรมเข้ามานะคะก้าวไปสู่ยุคของดิจิตอลนะคะที่นำมาใช้เพื่อที่จะป้องกันอาชญากรรมเพราะถามว่าเหมือนตำรวจเนี่ยเหมือนคนก่อนๆเขาอาจจะไม่ทราบในเรื่องของดิจิตอล
ใช่ครับ ครับ ใช่ครับ
ถูกต้องไหมคะพอมีโครงการนี้เข้ามาคือทุกคนจะต้อง
จะต้องได้ทำได้ครับ
ทำได้นะคะเพราะจะมีการนำเทคโนโลยีต่างๆเดี๋ยวเราจะพูดในประเด็นต่อไปนะคะเข้ามาเพื่อที่จะดูแลในส่วนของโครงการนี้นะคะท่านผู้ฟังคะใน โครงการ Smart Safety Zone 4.0 เนี่ยเป็นการยกระดับนะคะการเชื่อมกันในพื้นที่
ใช่ครับ
นะคะแล้วก็เข้าสู่เมืองอัจฉริยะนะคะอันนี้เป็นต้นแบบเนาะแล้วก็เป็นการยกระดับของตำรวจนะคะให้เป็นการทำงานแบบดิจิตอลนอกจากนี้ที่สำคัญเลยนะคะอันนี้ที่อยากจะบอกก็คือเรื่องการบูรณาการเพราะว่าถ้าเราพูดถึงเรื่องความปลอดภัยค่ะลองโทษค่ะเราจะพูดถึงแค่เราจะนึกถึงแค่ตำรวจ
ใช่ครับ ครับ
ถูกไหมคะที่จะแบบเอ๊ะมาช่วย บำบัดทุกข์บำรุงสุขนะคะแล้วก็ดูแลเรื่องความปลอดภัยแต่ว่าโครงการนี้เนี่ยเป็นการบูรณาการของทุกภาคส่วนเลย
อืม ใช่ครับ
โดยเฉพาะประชาชน
ใช่ครับ
นะคะเน้นย้ำว่าในเรื่องของประชาชนจะต้องเป็นหูเป็นตา
ครับ
นะคะร่วมด้วยช่วยกันทั้งทางสื่อเองประชาชนพ่อค้าแม่ค้าแล้วก็ตำรวจนะคะเพื่อร่วมกันดูแลรักษาความปลอดภัยของชีวิตและทรัพย์สินพ่อแม่พี่น้องในพื้นที่นะคะแล้วโครงการ
ครับ ครับ
Smart Safety Zone 4.0 เนี่ยมีการเริ่มใช้งานมาตั้งแต่เมื่อไหร่แล้วคะ
ในครั้งแรกของประเทศไทยนะครับเราจะจัดโรงพักนำร่องนะครับ <coughs> สำหรับทั้งประเทศไทยเลยเนี่ยจะมีโรงพักนำร่องทั้งหมด15สถานีนะครับ
ค่ะ
ในโซนของภาค9ภาคใต้ตอนล่างนะครับก็จะใช้สภ.หาดใหญ่นะครับเป็นโรงพักนำร่อง
สภ.หาดใหญ่เนื่องจากเขาเป็นเมืองใหญ่เนาะ
ครับ ใช่ครับเริ่มโครงการเนี่ยประมาณกลางปีที่แล้วนะครับ
ค่ะ อืม
เป้าหมายเนี่ยคือการพัฒนารูปแบบการป้องกันอาชญากรรมเชิงรุกนะครับโดยใช้ประชาชนเป็นศูนย์กลาง
อืม
หลังจากจบโครงการแล้วเนี่ยได้รับการตอบรับจากประชาชนเยอะครับ
อืม
ทุกคนเนี่ยชอบ แล้วก็อยากให้เกิดแบบเนี้ยเกิดขึ้นทุกที่นะครับ
อืม
แต่ในรูปแบบสังคมของเมืองไทยเนี่ยที่ว่า
ค่ะ
บางส่วนยังเป็นเกษตรกรรม
อา
บางพื้นที่เนี่ยไม่มีสัญญาณโทรศัพท์
เออ
ก็
อาจจะมีข้อจำกัด
ในเฟส 2เนี่ยก็เลยใช้โรงพักนำร่องของแต่ละจังหวัดนะครับจังหวัดละ1โรงพัก1 สถานี
อืม อา
นะครับ
จังหวัดละแค่1สถานี
ใช่ครับ
นะคะ
โดยที่ยะลาเนี่ยใช้เบตงเป็นโรงพักนำร่องนะครับ
ค่ะ โอ้จริงๆในยะลามีหลายโรงพักนะคะ
อ่าในยะลามี18โรงพักครับ
นั่นไงแล้วเบตงเนี่ยคือ
ครับ อ่า
นำร่อง
ใช่ครับ
แสดงว่าเบตงของเราก็ไม่ธรรมดา
ใช่ครับ
นะคะเนื่องจากว่าเหมือนสภ.หาดใหญ่นี่เข้าใจได้ว่าเป็นเมืองใหญ่นะคะแล้วอาจจะก่อให้เกิดอาชญากรรมหรือว่าเหตุค่อนข้างจะเยอะนะคะในส่วนของเบตง
ใช่ ครับ
น้ำมันอยากทราบนิดนึงค่ะว่าแล้วทำไมต้องเป็นเมืองเบตงทั้งที่จริงๆตั้ง18สถานีใช่ไหมคะ
ใช่ครับ
แสดงว่าเบตงของเรามันต้องมีอะไรพิเศษ
มันต้องพิเศษใช่ครับ
ใช่ไหมคะ ทำไมต้องเป็นเมืองเบตงคะลองทด
อ่าในสภาพเศรษฐกิจของเบตงเนี่ยนะครับมีสิ่งที่ไม่เหมือนกับพื้นที่อื่นในยะลานะครับ
ค่ะ อืม
เบตงคือเมืองที่มีนักท่องเที่ยวมาที่สุดมาเยอะที่สุดนะครับ
อืม
ในเขตของอำเภออื่นสภ.อื่นเนี่ยก็จะเป็นทางผ่าน
ค่ะ อ่า
นะครับ โดยแหล่งท่องเที่ยวโดยสถานบริการนะครับยิ่งสำคัญที่เบตงเนี่ยมีด่านพรมแดนออกต่างประเทศนะครับ
อืม
กลายเป็นว่าประชากรแฝงของเบตงเนี่ยมันจะเพิ่มขึ้น
อืม
ที่ผ่านมาเราก็จะขนาดมี ปัญหาเรื่องโควิดการระบาดของไวรัสโควิด
ค่ะ
-19 นะครับนักท่องเที่ยวที่ยังเข้ามาเบตงเนี่ยก็ยังเยอะอยู่
อืม
นะครับ นักท่องเที่ยวที่เข้ามาเนี่ย สิ่งแรกที่เขาต้องการคือ เขามาเที่ยวเขาต้องการความสนุกอยากเห็นสิ่งที่ไม่เคยเห็นนะครับ
ค่ะ อา
แต่เมื่อไหร่ที่มีข่าวว่าเบตงมีเหตุ
อืม
ลักวิ่งชิงปล้นนะครับคนพวกนี้ก็จะอยากเที่ยวอยู่แล้ว
อืม ค่ะ
ก็แค่เปลี่ยนที่เที่ยวไปเที่ยวภูเก็ตไปเที่ยวเชียงใหม่
อา
ถูกไหมครับเพราะฉะนั้นความปลอดภัยในชีวิตร่างกายและทรัพย์สินเนี่ยจึงเป็นสิ่งจำเป็นนะครับ
ค่ะ อืมอืม ค่ะ
แล้วก็โดยส่วนตัวผมเองเนี่ยที่เบตงเนี่ยอันนี้ความคิดเห็นส่วนตัวนะครับ ประชาชนที่เบตงเนี่ยไม่เหมือนที่อื่นนะครับ
อืม
เขามีวัฒนธรรมองค์กรเรื่อง มีจุดร่วมหนึ่งที่อยากให้เบตงเนี่ยมีการพัฒนา
ค่ะ
มีความเจริญนะครับ
อืม
สิ่งไหนที่ประชาชนช่วยทำเนี่ยแล้วไม่เหลือบ่ากว่าแรงเนี่ยเพื่อจะให้ตัวเมืองของเบตงเนี่ยพัฒนาขึ้นเนี่ย
อืม มากขึ้น
ประชาชนที่นี่พร้อมที่จะช่วยกันทำนะครับ
อืม ค่ะนี่ทำไมต้องเป็นเมืองเบตงเราในฐานะของชาวเบตงเนี่ยต้องภูมิใจนะคะเพราะว่าในเรื่องของความได้เปรียบต่างๆนะคะไม่ว่าจะเป็นเรื่องของสภาพเศรษฐกิจต่างๆนะคะรวมไปถึงความสวยงามทางสิ่งแวดล้อมของเมืองเบตงนะคะถึงแม้ว่าจะมีโควิดนะคะแต่ก็ยังมีนักท่องเที่ยวมากอยู่นะคะและที่สำคัญเนี่ยถ้าหากว่าโครงการ Smart Safety Zone 4.0 ได้เข้ามาตรงนี้นะคะเพื่อที่จะช่วยดูแลในเรื่องความปลอดภัยให้กับนักท่องเที่ยวแล้วก็ชาวเบตงนะคะก็ถือว่าจะทำให้เบตงของเราเนี่ยเป็นเมืองที่น่าเที่ยวยิ่งยิ่งขึ้นไปนะคะและนอกจากนี้จุดแข็งของชาวเบตงคือเรื่องของการความร่วมมือ
ครับ ครับ ครับเป็นน้ำหนึ่งใจเดียวกันนะครับ
นะคะ ร่วมด้วยช่วยกันนะคะไม่ว่าจะเวลาจะเกิดเหตุอะไรก็ตามหรือในเรื่องของการแสดงความคิดเห็นนะคะในเรื่องของการอยากจะให้เกิดการพัฒนาในท้องที่นะคะเขาก็จะร่วมด้วยช่วยกันกันทุกภาคส่วนเลยทีเดียวอันนี้คือข้อได้เปรียบของเรานะคะและนะคะนี่คือแค่ส่วนหนึ่งนะคะของโครงการ Smart Safety Zone 4.0 นะคะเดี๋ยวหลายท่านอาจจะสงสัยแล้วเอ๊ะต้องทำยังไงอะไรที่เรียกว่า Smart Safety Zone นะคะแล้วมีประโยชน์อย่างไรจะใช้ได้จริงไหมอะไรยังไงหลายคำถามที่ต้องการคำตอบเดี๋ยวหลังเบรกเดี๋ยวเราจะมาพูดคุยกับรองทศก่อนตอนนี้พักกันสักครู่หนึ่งค่ะ
<laughs> มาเล่นเกมตกหลุมรักกันไหม มา เริ่ม ก็เป็นคำถามที่ยังสงสัยอะไรแบบนี้ที่เธอไม่เคยจะบอก และฉันก็ดูไม่ออก ตอบฉันได้ไหมที่คิดในใจกับฉันคนนี้ที่เธอไม่เคยจะบอก และฉันก็เดาไม่ออก Damage ไหนอะไรที่พอจะทำให้เธอโดนใจแอบอยากรู้ว่าตรงกับฉันบ้างหรือไม่ คือแบบไหนอย่าให้ฉันต้องสงสัยจนนานเกินไป เธอช่วยตอบหน่อยได้ไหม เธอชอบฉันตรงไหนให้เอาปากกามาวงส่วนฉันชอบเธอแบบนี้แบบที่เธอเป็นทุกตรง ชอบที่เธอใจดีนะก่อนและชอบเอาใจทุกเรื่องตลอดและถ้าให้ฉันเลือกข้อเดียวฉันคงเลือกไม่ลง ขอวงเธอทั้งตัวแล้วกัน I like everything about you ดาดาดีดาดีดาดา ดาดีดาดีดา ดาดีดาดีดา ฉันเลยเธอนะ spoil ได้ไหมให้ฉันได้รู้สิ่งไหนที่เธอดูอยู่ นี่ผ่านไปครึ่งเพลงยังไม่รู้เลยเนี่ย ขนามาสีผมกินพร้อมแชมพูดูรอยยิ้มแววตาที่เธอมองอยู่ฉันก็เดาไม่ออกถ้าเธอนั้นไม่เคยจะบอก damage ไหนอะไรที่พอจะทำให้เธอโดนใจแอบอยากรู้ว่าตรงกับฉันบ้างหรือไม่ คือแบบไหนอย่าให้ฉันต้องสงสัยจนนานเกินไป เธอช่วยตอบหน่อยได้ไหม เธอชอบฉันตรงไหนให้เอาปากกามาวง ส่วนฉันชอบเธอแบบนี้แบบที่เธอเป็นทุกตรง ชอบที่เธอใจดีนะขอและชอบเอาใจทุกเรื่องตลอดแต่ถ้าให้ฉันเลือกข้อเดียวฉันคงเลือกไม่ลง เขาวงเธอทั้งตัวแล้วกัน เธอชอบฉันตรงไหนให้เอาปากกามาวงส่วนฉันชอบเธอแบบนี้แบบที่เธอเป็นทุกตรง ชอบที่เธอใจดีนะก่อนและชอบเอาใจทุกเรื่องตลอดและจะให้ฉันเลือกข้อเดียวฉันคงเลือกไม่ลง เขาวงเธอทั้งตัวแล้วกันดาดาดีดาดีดาดาดา ดาดีดาดีดา ดาดีดาดีดา
เอาละค่ะ 9 นาฬิกากับ 52 นาทีนะคะท่านฟังยังคงอยู่กับรายการร่วมสร้างประเทศไทยนะคะกับน้ำหวานเบญจมาพรเบญจมะนะคะแล้วก็พันตำรวจโททศพลพลอยงามค่ะท่านรองผู้กำกับปสภ.เบตงนะคะเรามาพูดถึงเรื่องของโครงการที่น่าสนใจนั่นก็คือ Smart Safety Zone 4.0 นะคะเมื่อสักครู่เราพูดถึงที่มาที่ไปนะคะแล้วก็ เริ่มใช้งานนะคะแล้วก็ความได้เปรียบของเบตงว่าทำไมถึงเป็นเบตงที่ทางจังหวัดได้เลือก ใช้โครงการ Smart Safety Zone นะคะและหลายคนอาจจะสงสัยค่ะท่านรองทศว่า ใน Smart Safety Zone 4.0 เนี่ยมีการดำเนินการอย่างไรนะคะแล้วก็ได้นำเอาเทคโนโลยีมาใช้ตรงนี้อย่างไรบ้างคะ
นะครับอันนี้ผมขอเริ่มอย่างนี้ก่อนนะครับเราเริ่มดำเนินโครงการเนี่ยวันที่1ธันวานะครับ
ค่ะ
แต่ช่วงเดือนพฤศจิกายนของปีที่แล้วเนี่ยช่วงเตรียมการเนี่ยนะครับเราเริ่มจากการเดินสำรวจประชาชนในพื้นที่นะครับ
ค่ะ ค่ะ
ว่าแต่ละคนเนี่ยมีความหวาดกลัวอะไร
อา
นะครับ ต้องการให้ตำรวจทำอะไร
ค่ะ
พื้นที่ตรงไหนเป็นจุดเสี่ยงที่จะเกิดอาชญากรรม
อา
นะครับอาชญากรรมนี่บางครั้งอาจจะไม่ได้หมายถึงการกระทำความผิดนะครับการก่อความเดือดร้อนรำคาญ
ค่ะ อืม
คนวิกลจริต
ค่ะ
สถานที่ซอยนี้เปี่ยวนะครับ
อืม
จากนั้นข้อมูลที่ได้มาทั้งหมดเนี่ยเราก็ตั้งเป็นคณะกรรมการที่จะใช้บริหาร
ค่ะ อา
เรื่องนี้นะครับ
ค่ะ
เราใช้ชื่อว่า Big Six นะครับ
ค่ะ
โดยหลักการคร่าวๆเนี่ยเรา6คน6กลุ่มเนี่ยที่จะเข้ามาในเป็นคณะกรรมการเนี่ยนะครับ
ค่ะ อืม
ก็จะมีเจ้าหน้าที่ตำรวจนะครับมีองค์การปกครองส่วนท้องถิ่นก็คือเทศบาลเบตงนะครับ
ค่ะ อา
ส่วนที่3เนี่ยคือฝ่ายปกครองนะครับ
อา
ส่วนที่4เนี่ยคือตัวแทนชุมชนนะครับในเขตพื้นที่ที่ตั้งเป็น
อืม
Smart Safety Zone เนี่ยประกอบด้วยชุมชน2ชุมชนก็คือชุมชนตลาดสดกับชุมชนเบตงฮูลูนะครับ
ค่ะ อา
ที่เราต้องการตัวแทนชุมชนเนี่ยเพราะว่าเราต้องการความเดือดร้อนจริงๆของประชาชนว่าของเขาคืออะไร
อืม ค่ะ อา
นะครับ ส่วนต่อมาเนี่ยคือภาคธุรกิจนะครับ
ค่ะ
คนที่เราเชิญเข้ามาเป็นคณะกรรมการเนี่ยก็จะมี ตัวแทนของสมาคมธุรกิจท่องเที่ยวนะครับ
อา
นายกสมาคมโรงแรม
ค่ะ
นะครับสมาคมอาหารร้านอาหารและคาเฟ่นะครับที่เหลือก็จะเป็นตัวแทนธนาคารร้านทอง
ค่ะ อา
นะครับ การเคลื่อนไหวทางระบบเศรษฐกิจเนี่ยมันจะไวมากจนข้าราชการตามไม่ทันนะครับ
อืม
ยกตัวอย่างตรุษจีนที่เพิ่งผ่านมานะครับทางตำรวจก็จะทราบว่าทางตรุษจีนเนี่ยคือวันที่เท่านี้นะครับ
ค่ะ อา
ก่อนหน้าตรุษจีน 2-3 วันเนี่ยประชาชนเริ่มกลับมานะครับอันนี้
ค่ะ อา
ปัญหาอื่นๆจะตามมาเมื่อคนเยอะขึ้นนะครับ
อาใช่
แต่ภาคธุรกิจเนี่ยเขาจะรู้ว่า เดี๋ยว เดือนหน้าเขาจะมีตรุษจีน
อา
เขามีการเตรียมตัวตั้งแต่1เดือนแล้วนะครับ
ก่อนหน้าค่ะ
ห้างร้านเนี่ยบางครั้งอาจจะต้องที่ปิดอยู่เนี่ยอาจจะครั้งจะต้องตามเด็กเสิร์ฟกลับมาก่อน
ค่ะ อา
นะครับ แล้วก็ส่วนสุดท้ายคือส่วนของสื่อมวลชนครับ
ค่ะ
สื่อมวลชนเนี่ย
ค่ะ
เกี่ยวอะไรกับเรื่องนี้นะครับ
อา
สื่อมวลชนเนี่ย คือการสร้างการรับรู้ให้ประชาชนนะครับ
อืม
ถ้าประชาชนมีส่วนร่วมเนี่
ค่ะ
ยทุกอย่างเนี่ยมันจะโฟไปได้ด้วยดีนะครับ
อา
ตรงไหนผิดปกตินะครับปกติก่อนนอนเนี่ยในเขตเทศบาล
อืม
หน้าบ้านเขาเนี่ยมีรถจอดอยู่3คัน
เออ
คันนี้เป็นของบ้านตรงข้ามไม่มีที่จอด
อา
คันนี้ของเขาเองนะครับคันนี้เป็นของเจ้าหน้าที่ที่จอดตรงนั้น
ค่ะ เออ
วันหนึ่งมีคันแปลกปลอมมาเป็นคันที่
เออ
4รถใครนะครับถ้าสงสัยแบบนี้ก็จะแจ้งตำรวจได้เลยตรวจสอบก่อนนะครับ
ใช่ ค่ะ ค่ะ
ไม่มีอะไรก็ไม่มี
อืม
นะครับอันนี้ในส่วนของประชาชนปกติ
ค่ะ
คราวนี้ในส่วนของ ประชาชนที่กลุ่มหนึ่งที่สร้างความเดือดร้อนรำคาญหรือสร้างอาชญากรรม
ค่ะ เออ อืม
ถ้าเขารับรู้ว่ามีโครงการนี้เนี่ยแล้วประชาชนที่อยู่ในเขตพื้นที่เนี่ยช่วยกันขนาดนี้เนี่ย
ค่ะ
สิ่งที่เขาทำถ้าผิดกฎหมายเนี่ยอันที่หนึ่งเขาจะถูกจับแน่
อา
มันจะไม่คุ้มถูกไหมครับเพราะฉะนั้นเขาจะเลิกก่อเหตุ
ค่ะ ค่ะ
หรือไม่ถ้ายังจะก่อเหตุอยู่เนี่ยเขาจะย้ายไปก่อเหตุในพื้นที่อื่น
อา
ถูกไหมครับ
ค่ะ
สื่อมวลชนก็มีความสำคัญนะครับ
อืม
จากนั้นเนี่ยเรามาประชุมนะครับประชุมเพื่อออกดีไซน์การป้องกันเมืองนะครับ
ค่ะ อา
ตรงไหนที่ตำรวจต้องอยู่เป็นพิเศษนะครับไม่ใช่ว่าตั้งด่านตรงไหนก็จะตั้งที่เดิมตลอด
อา เออ
นะครับตรงไหนเสี่ยงเราตั้งตรงนั้น
ค่ะ
นะครับการออกตรวจของสายตรวจเนี่ย ต้องตรวจตรงไหนเป็นพิเศษนะครับ
อืม
ทำไมตรวจแต่ร้านนี้
อืม
นะครับ ถ้าเราได้ข้อมูลทุกอย่างมารวมกันเนี่ย
ค่ะ
เรารู้ว่าจุดไหนสมควรทำ
อา
นะครับ
ก็ต้องทราบก่อนว่าปัญหาอยู่ตรงไหน
ครับ ใช่ครับ
ใช่ไหมคะออกแบบปัญหานะคะเพื่อที่จะมาสู่การหนทางในการแก้ไขโดยการนำดิจิทัลมาใช้
ใช่ครับ
นะคะมีอะไรที่นำมาใช้ในโครงการ Smart Safety Zone 4.0 นี้บ้างคะ
โครงการ Smart Safety Zone เนี่ยนะครับเริ่มต้นเรารวมกล้องวงจรปิดในพื้นที่ก่อน
อา
นะครับ ในพื้นที่เนี่ยทั้งภาครัฐภาคเอกชนนะครับทางเอกชนเนี่ยเราขอความร่วมมือโดยการขอกล้องที่หน้าบ้าน
ค่ะ ค่ะ อา
นะครับ ปกติกล้องที่สามารถมี IP ได้ดูในมือถือได้เนี่ยมันจะดูได้ประมาณ
ค่ะ ค่ะ
4-5 IP
อา
ถ้าคุณอยู่ในบ้านทัก3คนเนี่ย
ค่ะ
ให้ IP 1ให้ตำรวจดูไหม
อา
นะครับตำรวจผมเชื่อว่าก็คงดูทุกกล้อง24ชั่วโมงไม่ได้หรอก
ค่ะ
แต่จะดีไหมถ้าจะมีคนมาช่วยดูเพิ่มอีกสักคน
อา
นะครับ
ใช่ไหมคะ
กล้องวงจรปิดเนี่ยเราบูรณาการไว้ในห้องเดียวกัน
ค่ะ อา
นะครับ ในห้องนี้เนี่ย เราจะตั้งระบบสายตรวจที่มี GPS ติดตามตัวนะครับ24
ค่ะ
ชั่วโมงของทางสภ.เบตงเนี่ยจะรู้ว่าสายตรวจคนไหนอยู่ตรงไหน
อา อา
นะครับเมื่อไหร่ที่มีเหตุเกิดเนี่ยเราจะแจ้งสายตรวจที่อยู่ใกล้เข้าไป
ค่ะ อา อา
เพราะฉะนั้นเราจะไปถึงที่เกิดเหตุเร็วขึ้น
อ๋อ
นะครับ
ค่ะแล้วเห็นว่ามีการใช้แอปพลิเคชันอะไรเข้ามาช่วยด้วยในเรื่องของการแจ้งเหตุ
ครับแอปพลิเคชันที่ทางผมจะนำเสนอเนี่ยคือ
ค่ะ ค่ะ
Line Official สภ.เบตงนะครับ
อา
ทุกวันนี้เรามีสมาชิกอยู่ 2,000 กว่ารายนะครับ
ค่ะ
ใช้แจ้งความได้นะครับ
อา
เหตุที่ต้องสงสัยบางครั้งยังไม่รู้ว่าผิดกฎหมายไหมเอ้ยทำไมบ้านนู้นเขาทำกันอย่างนี้นะครับ
อา อา
เราแจ้งไว้ได้จากนั้นเนี่ยเดี๋ยวทางตำรวจเนี่ยตรวจสอบเอง
ค่ะ ค่ะ
นะครับ คนหายนะครับ
อืม
นักท่องเที่ยวที่มาเนี่ยถ้าได้สแกนเนี่ยนะครับคนเชียงใหม่มาเบตงเนี่ย
ค่ะ อืม
เมื่อไหร่ที่ถูกก่อเหตุตรงไหนเนี่ย ยากที่จะบอกว่าตัวเองอยู่ตรงไหนนะครับเราก็จะมีแอปพลิเคชันPolice
เออ
I Alert You นะครับ
เออ
ทุกครั้งที่เราแจ้งเหตุเนี่ย
เออ
เราก็จะรู้ว่าเขาอยู่ตรงไหนนะครับ
คือดีมากๆโหลดไว้นะคะไม่ว่าจะอยู่ที่ไหนก็แล้วแต่
ครับ นะ ใช่ครับเราประหยัดเวลาในการสอบถามว่าเหตุเกิดตรงไหน
เนาะ ค่ะ
นะครับ
ค่ะก็ถือว่าดีมากๆเลยนะคะแล้วก็มีผลการดำเนินงานที่ผ่านมาเป็นยังไงบ้างผลตอบรับเป็นยังไงบ้างคะ
ครับ ผลการดำเนินการที่ผ่านมานะครับ หลังจาก เริ่มโครงการนี้ไปเนี่ยคดีที่เป็นตัวชี้วัดของโครงการนี้คือคดีเกี่ยวกับเพศกับทรัพย์นะครับ
ค่ะ อืม
ทั้งสองเหตุเนี่ย
อืม
ในรอบเดือนที่ผ่านมาเนี่ยไม่เกิดเลยนะครับ
อา
ส่วนหนึ่งเป็นเพราะพี่น้องประชาชนเนี่ยช่วยกันดูแลนะครับ
อืม อืม
อะไรที่มันจะเกิดเหตุขึ้นเนี่ยยกตัวอย่างเช่นวัยรุ่นตีกันเนี่ย
อืม
ทาง พี่น้องประชาชนที่อยู่ในพื้นที่เนี่ยก็จะเริ่มเห็นตั้งแต่เขาก่อรวมตัวกันแล้ว
อ่า
นะครับ และกลายเป็นการแจ้งตำรวจก่อนที่จะเกิดเหตุนะครับ
ค่ะ
ตรงนี้เนี่ยถ้าตำรวจไปถึงเร็วเนี่ยปัญหาหลายอย่างจะคลี่คลายได้เร็วแต่
คือ ดีมากนะคะ
ใช่ใช่ครับ
จริงๆแล้วอยากจะพูดคุยมากๆเลยนะคะแต่เวลาดันหมดซะก่อนนะคะวันนี้เรื่องของ Smart Safety Zone เรียกว่าเดี๋ยวไปสัมภาษณ์กันอีกครั้งต่อไปแล้วกันนะคะวันนี้ต้องขอขอบพระคุณนะคะท่านพันตำรวจโททศพลพลอยงามนะคะท่านรองผู้กำกับผอ.สภ.เบตงนะคะวันนี้น้ำหวานเบญจมาพรเบญเจมะนะคะแล้วก็รองทศต้องจากลาผู้ฟังด้วยเวลาเพียงเท่านี้นะคะพบกันใหม่ในวันพฤหัสหน้าสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ
ได้ครับ สวัสดีครับ